สวัสดีวัชรพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้จะเห็นพวกจะต่อยกับซูเปอร์สตาร์ ONE เลยเนี่ย
ครับผม
นะอัสลามจอนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเคยเห็นเขาต่อยครับ
ก็เคยเห็นอยู่ครับครับผม
เป็นไงเป็นไง
ก็ ฝีมือเร็วครับผม
นะใช้ได้เลยนะ
ครับผม
นะเห็นฟอร์มเขาแล้วเนี่ยอะไรที่ว่าแบบอันตรายบ้าง
ของเขาก็มีหมัด มีศอก มีแข้งครับผม
ก็ถือว่าครบเครื่องเลยแหละ
ใช่ครับ
ทีมงานของเราเนี่ยวางแผนไงบ้าง
ก็ วางแผน ก็ดูเขาก่อนครับ
อืม
ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนในยกแรกครับ
จะเดินจะถอยอะไรเงี้ยนะ
ใช่
แต่เราเนี่ยมีเข่าไปสู้อยู่แล้ว
ใช่
ใจไปสู้อยู่แล้ว
ครับ
วันไหนนะวันไหนวันไหนต่อยวันไหน
ก็วันที่8 มีนาครับผม
เป็นไงเนี่ยได้ต่อยกลับไปต่อย ONE อีกรอบนะ
ครับ
ต่อย ONE ไปกี่ครั้งแล้ว
ก็สองครั้งครับ
สองครั้งผลงานเป็นไง
ชนะหนึ่ง ชนะสองครับ แล้วก็มาชนะน็อกหนึ่ง
เป็นไงอ่ะต่อย ONE เจ็บปวดขนาดไหนอ่ะ
ก็ มีเจ็บบ้างครับ เล็กๆน้อยๆครับผม
นะก็ทนหมัดได้ก็อยู่ได้นะ
ครับ
งวดนี้เนี่ยเจอหมัดเจอแข้งแน่
ครับผม
เตรียมอะไรไปบ้าง
ก็เตรียมทั้งหมัดทั้งศอกครับผม
ก็สู้ๆ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะร่างกาย
ครับผม
อ่ะบอกอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับผม
ก็ฝากแฟนมวยติดตามผลงานด้วยครับวันที่8 มีนาครับผม
นะขอบคุณครับผม
ครับ เนี่ย